อนาคตเราจะต้องเกินเลขห้าแสนล้านขึ้นไป บ้านเราเนี่ย เราทำนามาบางบางครอบครัวเนี่ยเป็นร้อยปีนะ
ใช่ใช่
รุ่นปู่รุ่นพ่อแล้วก็มารุ่นลูกเนี่ยเป็นร้อยปี แต่สิ่งที่ได้รับก็คือ ครอบครัวจะมีเงินสะสมห้าล้านสิบล้านเนี่ยหายาก
เก็บออม
เก็บเงินได้แต่ถ้าทำผลไม้
เงินได้ดี
ให้ถูกต้อง กับปัจจุบันและอนาคตนะอย่างเช่น อินทผลัมกับทุเรียนเนี่ย มันเป็นพืชทั้งปัจจุบันและอนาคต คิดว่าอนาคตเนี่ย โลละห้าสิบบาทถึงสองร้อยเนี่ย ยังได้ ห้าสิบบาทถึงสองร้อย
อืม
หมายว่าถ้า เกรด เกรด เอ ซี อะไรเงี้ยก็อาจจะลงไปถึงห้าสิบบาทแต่ถ้าเกรด เอ เอ พรีเมียมอ่ะอาจจะอยู่ได้ถึงสองร้อย นี่หมายถึงทั่วไปนะ ไม่มองเฉพาะว่าทุเรียนนนท์ นี่เราจะต้องแข่งขันกับต่างประเทศ ไม่ใช่แข่งขันเฉพาะตำบลนี้หรือว่าอำเภอนี้หรือว่าจังหวัดนี้ เราทุเรียนนนท์ ไม่ต้องไปแข่งขันกับทุเรียนจันทร์ เราทุเรียนนนท์ไม่ต้องไปแข่งขันกับทุเรียนป่าละอูอะไรเงี้ยแต่ทำอย่างไรถ้าเรามีเป็นแสนแสนผล เราจะต้องส่งต่างประเทศมากกว่า นั่นคือเราต้องไปแข่งกับ เวียดนาม ไปแข่งกับอินโดนีเซียหรือไปแข่งกับลาว ไปแข่งกับกัมพูชา ไม่แน่นะอนาคตเนี่ยทั้งกัมพูชาและ เวียดนามหรือลาวเนี่ยเทคโนโลยีเขาก็พัฒนาไปเรื่อยๆเขาคงไม่เป็นมือสองมือสามต่อจากเราหรอก <laughs> เขาอาจจะก้าวมาเป็นเบอร์หนึ่งแทนเราก็ได้ นะงั้นเราประมาทไม่ได้งั้นท่านที่รักต้นไม้จริงๆเนี่ยลองมาจับทุเรียนดู และช่วยกันเรียนรู้ จากภาคปฏิบัติ และสะสมข้อมูลเพื่อปัจจุบันและเพื่ออนาคต ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นโลกของการเรียนรู้และพัฒนาเทคนิคการดูแล นะ การให้น้ำสำคัญมาก นะจะไปให้น้ำสามวันครั้งสี่วันครั้งไม่ได้อีกแล้ว ไม่ ชุ่มชื้นไม่พอนะแล้วก็ การดูดรับน้ำ พร้อมกับแร่ธาตุอาหารเนี่ยมันไม่เพียงพองั้นต้องให้น้ำทุกวัน ระบบการให้น้ำต้องสะดวกและรวดเร็ว นะต้องสะดวกและรวดเร็วหมายถึงว่าให้น้ำวันละห้านาทีเนี่ยเรียบร้อยเลย ไม่ต้องไปรอครึ่งชั่วโมง ห้านาทีก็ยืนรอแป๊บเดียว ให้ห้านาทีเนี่ยให้ได้สองร้อยต้นอ่าประมาณนี้เลย นี่แหละครับ งานมันจะเร็วขึ้นต้นไม้ก็จะแข็งแรง สู้แดดสู้ลมสู้ฝนนะและเป็นโรคน้อยลง ต้นทุนในการดูแลรักษาก็จะน้อยลง มันจะไปลงทุนช่วงทำโคก แล้วก็ทำให้ดินร่วนซุยเนี่ย โดยเอาฟางข้าว เอาใบไม้แห้งมาผสมดิน แล้วก็ยกโคกให้สูงกว่า ปีน้ำท่วมคือปีห้าสี่เนี่ย สักเมตรหนึ่งถึงสองเมตร เราจะรอดพ้น อนาคตที่จะมีน้ำใหญ่ๆมาด้วย นะ เราไม่ต้องไปแก้ปัญหาตอนที่น้ำมันจะท่วม <laughs> ตอนที่ น้ำมันจะท่วมเราไปแก้ปัญหาตรงนั้นนะมันไม่ทันการ ต้นไม้ช้ำก่อนนะงั้นตั้งแต่ก่อนปลูกเลย เราเตรียมดินเตรียมโคกให้สมบูรณ์แบบ และต้นไม้เราจะสู้แดดสู้ความชื้น และไม่เป็นโรคง่าย ผลผลิตก็จะออกมาสูง คุณภาพก็จะออกมาเกรดพรีเมียม ราคาก็จะอยู่ในเกรด เอ เอ อ่า นี่แหละครับ ทำให้เรามีความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และเป็นฐานเศรษฐกิจของประเทศไทยเลย เมื่อไหร่ที่ประเทศไทยส่งทุเรียนไปขายต่างประเทศ ปีละห้าแสนล้าน ปัจจุบันนี้แสนกว่าล้านใช่ไหม อนาคตเราจะต้องเกินเลขห้าแสนล้านขึ้นไป จะทำเงินเป็นพืชอันดับหนึ่งของประเทศไทยตลอดไปครับ ครับ
อ่ะปรบมือหน่อยครับ
<laughs>
แปะมาแล้วท่านปลัด
โดยโดยท่านปลัดพันทาง
อบตบ้านใหม่ เจ้าของพื้นที่ครับ แปะทุเรียนหมอนทองสวนปามีเก้าแปด คอทุเรียนมาชิมทุเรียนกันโดยไม่ได้นัดหมาย <laughs>
อันนี้อันนี้อันนี้ต้องเป็น
ครับ โอ้สุกแล้ว อ่าขอมือคุณเจครับผู้จัดการสวน โอ้โห นี่สีนี่โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ